สวัสดีค่ะมีนค่ะจากไปด้วยกันไหมนะคะก็อ่าความประทับใจของคอร์สนี้นะคะก็คือพลังงานโดยรวมค่ะ ของของทุกทุกคนนะคะทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนร่วมคลาสนะคะที่ทุกคนตั้งใจแล้วก็ส่งพลังงานที่ดีให้แก่กันนะคะแล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกๆอย่างไปด้วยกันอาจารย์ก็สามารถเอ่อตอบคำถามแล้วก็ใส่ใจกับทุกๆคนทุกๆข้อสงสัยนะคะแล้วก็ทั้งเอ่อทั้งให้ความรู้แล้วก็ทั้งเป็นเป็นโค้ชให้เราด้วยนะคะก็ ก็ก็จริงๆชอบทุกอย่างมากๆเนาะทั้งเนื้อหาทั้งทั้งพลังงานที่เกิดขึ้นภายในคลาสแล้วก็ทั้งความตั้งใจของทุกๆคนที่ที่ที่ทำให้สิ่งที่ทำให้คลาสนี้มันราบรื่นนะคะ ก็แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้คนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าเอ้ยอยากเรียนแบบจะเรียนดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ลองมานะคะก็ มัน มันมันได้ทั้งในส่วนของทฤษฎีเนาะแล้วก็ทั้งการปฏิบัติแล้วก็การ support ให้เรามั่นใจขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าเราจะไปใช้ยังไงเราควรจะปรับปรุงตรงไหนเราทำสิ่งไหนได้ดีขึ้นบ้างอะไรอะค่ะก็ก็จะได้ทั้งความรู้ได้ทั้ง การลงมือทำแล้วก็ได้คนช่วยปรับให้เรามั่นใจขึ้นทำได้ถูกต้องมากขึ้นทำได้ดีขึ้นด้วยค่ะ